บักหลาเว้าโลดบักหลาเว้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 า อีนี่มันด่าอีแม่นี่ฮ้ายแทนอีแม่แหน่ด่าแทนอีแม่แหน่แต่ว่าอีแม่บ่ยอมออกมาเด้อค่ะ เพราะว่าย้านอีแม่ย้านได้ถูกแจ้งความแหม ให้บักหำนี่เว้าบักหำเว้าเบิด พี่ดาวสวัสดีค่ะ เห็นเขาปล่อยคลิปยายออกมานะ เธอไม่รักแม่เธอเลย นะ ใส่ร้ายพี่สาวคนนี้ไม่เป็นไรหรอก แต่จะบอกว่าเธอไม่รักแม่เธอเลย เธอไม่ save แม่เธอเลย นะ แม่มึงฮักมึงกลัวอีหยัง แต่มึงบ่ save แม่มึงเลยแหม เพียงแค่อยากเอาชนะอีดำคนนี้นะ เพียงแค่เธออยากจะเอาชนะพี่สาวคนนี้ เธอไม่ save แม่ตัวเองเลย เธอรู้ไหมว่าแม่เธอจะเจออะไร บอกเลยนะว่าสาวิตรี เดินหน้า นะ จะโกรธจะเกลียดจะร้ายมากกว่าเก่าก็แล้วแต่พวกเธอจะคิด คนที่ทำร้ายเรา เขาย่อมไม่รักและไม่หวังดีต่อเรา สาวิตรีคิดอย่างนี้แล้วตอนนี้นะ 3 ปีที่ผ่านมา สาวิตรี save ความรู้สึกของพวกคุณ ยอมเจ็บเพื่อให้พวกคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ต้องเจ็บ จากเราจะจากที่อื่นสาวิตรีไม่รับรู้นะคะ แต่ จากเราจากสาวิตรี สาวิตรีจะไม่ทำให้คุณเจ็บ3 ปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ขอ save ความรู้สึกตัวเอง save ความรู้สึกลูก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังมันมากมายเหลือเกินนะ พี่ป๋อไม่ไปไหนขอบคุณค่ะ <laughs> เห็นมหามุนีบอกคนที่ติดโผ1 ใน 6มีพ่อค้าขายเทปผีซีดีเถื่อนด้วย พ่อค้าขายเทปผีซีดีเถื่อนเหรอ บอกได้ว่าคนที่กกอก4 คน คนในซอยเนี้ย3นะ คนในซอยนี้3ค่ะ นะ คนในซอยนี้3คน คู่ผัวเมียก็มี คู่ผัวเมียก็มีค่ะ ช่องทนายเขาบอกว่าที่แม่น้องฟ้องมีขบวนการ ขบวนการอะไรคะ ขบวนการอะไร 3 ปีที่ผ่านมาในสาวิตรีไม่มีความรู้สึกเหรอ ข่อยบ่เจ็บติ 3 ปีที่ผ่านมานี่ข่อยบ่เจ็บติค่ะ ตอนนี้ ข่อยเก็บเงินสะสมเงินมาจ้างทนายนั่นย้อนหยัง ย้อนว่าสืบพยานมันจบแล้วค่ะ กระบวนการสืบพยานมันจบแล้ว กระบวนการที่สาวิตรีต้องเก็บเงินเก็บหอมรอมริบไว้ไปขึ้นศาลไว้ใช้จ่ายในระหว่างการขึ้นศาลที่เราไม่มีเวลามาขายของมาหาเงินน่ะ สาวิตรีผ่านตรงนั้นมาแล้ว ในช่วงเวลาที่เรา ต้องใช้เงิน นะ ในช่วงเวลาที่เรา ไม่มีเวลาหาเงิน มันผ่านเวลาช่วงนั้นมาแล้ว แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นสาวิตรีเก็บหอมรอมริบใช้จ่ายภาระครอบครัวต่างๆด้วย แล้วก็เจียดมาเป็นค่า save ความรู้สึกตัวเองตรงนี้ด้วย นะ เพราะว่าสาวิตรีรู้แล้วว่าวันข้างหน้าเราไม่ต้องไปขึ้นศาลถี่ๆแล้ว ที่ผ่านมาเราขึ้นศาลถี่จนไม่มีเวลาขายของ ไม่มีเวลาส่งของ ไม่มีเวลาที่จะเก็บเงินไว้เพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าทนาย เอามาจ้าง save ความรู้สึกตัวเอง เอามาเรียกร้องเกียรติศักดิ์ศรีของเราคืนมา เราไม่มีเวลา เราไม่มีเงิน ไม่มีเวลาที่จะเอามาเจียดมาตรงนี้ ทีนี้ พอหลังจากการขึ้นศาลถี่ๆมันผ่านไปนะ นับจากนั้นหลังจากคือรอไปศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา เราไม่ต้องไปวิ่งขึ้นโรงขึ้นศาลจนไม่มีเวลาหาเงินอีกแล้ว นะสาวิตรีรู้ว่าต่อจากนี้ไป การขึ้นโรงขึ้นศาลการต้อง ไม่มีเวลามาหาเงินเนี่ย มันน้อยแล้วค่ะไอ้พวกนั้นมันน้อยแล้วไอ้ที่เราต้องจ่ายเราต้องเก็บเราต้องอะไรมันน้อยแล้ว คือการเอาเก็บเงินก้อนนึงไว้ support ความจำเป็นมันเบาบางมันจบลงไปแล้ว แล้วทีเนี้ยนะ หลังจากที่เราเบิกความในศาลหลังจากที่ศาลชั้นต้นตัดสิน เรารู้แล้วว่าเราไม่ต้องไปขึ้นศาลถี่ๆเหมือนเดิมแล้วนะเรารู้แล้วว่าเราจะมีเวลาขายของทุกวันนะเรารู้แล้วว่าเงินที่เรา หาได้เนี่ยเราเจียดไปทำอะไรอะไรได้บ้างความฉุกเฉินที่เราต้องใช้เรามีเก็บหรือยัง เรารู้แล้ว นะไม่ใช่ว่า3 ปีที่ผ่านมาเราไม่เจ็บทั้งเจ็บทั้งเก็บทั้งให้อภัย อะไรที่ทนได้ก็ทนไป แต่พอมาวันนี้คุณมาคิดว่าเป็นกระบวนการเหรอเราก็มีหัวใจที่ผ่านมานี่กูก็โคตรเจ็บบอกเลย นะ แต่ตอนนั้นมันยังไม่พร้อมที่จะเก็บเงินเอามาจ่ายค่าโน่นค่านั่นค่านี่นอกเหนือจากภาระที่มันเป็นภาระหลักอยู่แล้ว นะ ตอนนี้เรามีแล้วไงพี่ริวสวัสดีค่ะตอนนี้เราพร้อมแล้ว นะ แม้ว่ามันจะเป็นแค่ 60,000 ใน 100,000 ไม่ใช่ 60,000 ใน 1 ล้านที่เรามี นะ เราก็พร้อมแล้วที่จะเอามา กู้ศักดิ์ศรีเรา มันไม่ใช่กระบวนการแต่มันเป็นความเจ็บปวดที่มันสะสมมาเนิ่นนานที่รอวันนี้แหละ คุณคิดว่าเป็นกระบวนการอะไรถ้าฉันด่าคุณบ้าง3 ปีเต็มๆอ่ะ คุณจะรอเหมือนสาวิตรีไหม นะมันไม่ใช่กระบวนการหรอกค่ะมันเป็นความเจ็บปวดสะสมที่รอวันแก้แค้นบอกตรงๆเลย บอกตรงๆเลยนะ <chuckles> หมอตุ้ยสวัสดีค่ะ นะ มันเป็นความเจ็บปวดสะสมที่รอวันแก้แค้นรอวันสะสาง แต่ฉันแก้แค้นให้ถูกวิธีไง ขบวนการอะไรคะถ้าเป็นคุณคุณไม่เจ็บเหรอ ฮะ โดนขนาดนี้ใครไม่เจ็บก็ก้อนหินแล้วล่ะค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ ใช่ไหม โดนขนาดนี้ มันไม่ต้องมาทำขบวนการอะไรหรอกค่ะถ้ามีขบวนการสาวิตรีจัดตั้งแต่ปี63แล้วค่ะถ้ามีคนเป็นขบวนการเป็นตัวอะไรนะพี่โบ แปงช่างแม่งจะช่วยหนูไหมสัก 4-5 หมื่นไหม ฮะกระแป๋ง มีโอนไหมอ่ะไม่ได้กินมาม่าหรอกที่บ้านไม่กินมาม่าค่ะ ไม่กินมาม่าแห้งหรอกที่บ้านพอมีน้ำกดน้ำร้อนอยู่ แหมช่วยคนที่เขาด้อยโอกาส มาฝั่งนี้บ้างเด้ เอามาสัก20,000บ้างเด้ เนี่ย <laughs> คงไม่หรอกเพราะอยู่คนละฝั่งใช่ไหมล่ะ ถ้าใครไปฝั่งนู้นก็กูเชียร์กูเชียร์ เห็นบอกว่าช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก มันไม่จริงหรอกถ้าใครที่ไม่ทำให้ถูกใจคุณคุณก็จ้างก็ไม่โยนจ้างก็ไม่ช่วย <laughs> พี่ตุ้ม <laughs> ค่ะหมอตุ้ย หาว่ามีนายทุนช่วยอีกธกส.นั่นแนมบ่เห็นติ มองไม่เห็นเหรอธนาคารธกส.น่ะ สินายทุนใดอีก เอาอีหลีนะต่อให้มีนายทุนซอยข่อยข่อยก็สิฟ้องเจ้าคือเก่าหั่นล่ะ นะถ้าสาวิตรีมีนายทุนนะคะสาวิตรีจะฟ้องตรงเลย เน้นทุเรียนเน้นหมากกระบก ฟ้องผิดฟ้องพลาดมึงจะฟ้องกลับฟ้องคืนอะไรกูไม่สนใจกูมีนายทุนน่ะ พุ่นนายทุนข่อยเป็นนายแบงค์พุ่นเอา ข่อยบ่ย้านจะฟ้องกลับข่อยมีเงินเฮ็ดหยังล่ะ จริงไหม ถ้าสาวิตรีมีนายทุนสาวิตรีจ้างฟ้องตรงเลยไม่กลัวเจ็บฟ้องกลับนะถ้าฟ้องกลับเราเป็นคนผิดศาลตัดสินว่าเราเป็นคนผิด นายแบ่งอยู่ข้างหลังข่อยพุ่นเขาจะยังเป็นคนจ่ายเพิ่นยังสิจ่ายพี่กะทิขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ ถ้าสาวิตรีมีนายทุนน่ะนะฟ้องตรงฟ้องตรงฟ้องตรงทุกตัวเลยมี20ตัวฟ้องทุกตัวเลยค่ะ ไม่กลัวฟ้องกลับเพราะอะไรเรามีเงินค่ะมีเป็นล้านๆอยู่ข้างหลังเนี่ยพร้อมจ่ายเลยถ้าเรามีนายทุนนะ จ้างทนายฟ้องตรงทุกตัวเลย มีกี่ตัว20ตัว100ตัวเหรอไม่กลัวค่ะเรามีนายทุนเรากลัวอะไรล่ะ ถ้าเรามีนายทุนนะคะ ข่อยบ่ต้องคิดมากข่อยบ่ต้องคิดหลายดอก แค่ข่อยบ่พอใจเจ้านี่ ดำเนินการแล้วค่ะเอาเงินโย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 น ฟ้องกลับก็บ่ย้านค่ะพุ่นน่ะลูกพี่ข่อยอยู่ข้างหลังยังสิจ่ายสิจักหมื่นสิจักแสน ข่อยบ่ย้าน แต่นี้เราทำด้วยความรอบคอบคิดให้รอบคอบก่อนจะเสียเงินก่อนจะจ่ายเงินค่าอะไรอะไรนะ คิดให้รอบคอบทุกอย่างห้ามพลาดอย่าพลาด พี่หนึ่งเดียวสวัสดีค่ะ เข้าข้อนะแม่ว่าเราทำเป็นกระบวนการไม่สาไม่เอาละเอียดขนาดนั้นหรอกค่ะไม่สาไม่เอาละเอียดขนาดนั้นถ้าเอาละเอียดขนาดนั้นนะโอ้ย ศาสตร์นี่ปีนี้บ่ต้องเฮ็ดนาเลยค่ะคุณหมักกระบกคุณหมักทุเรียนนั่นปีนี้เจ้าบ่ได้เฮ็ดดอกค่ะนานั่น พุ่นน่ะไปหากินข้าวฟรีพุ่น คันแม่นข่อยเอาทุกช็อตนะ ถ้าจ้างทนายฟ้องตรงแม่สาต้องดูด้วยพี่มาลีสวัสดีค่ะ นะแม่สาต้องดูด้วยว่าทำละเอียดไหม การซักพยานในศาล ต้องสื่อให้ศาลเห็นให้ได้ว่าเป็นเขา นะ ที่เขาด่าว่าอีสำลีเป็นฉันไหม สาวิตรีต้องดูด้วยว่ามันหมายถึงเราจริงๆไหมที่ทนายเขาทำเรื่องทำราวทำสำนวนทำอะไรน่ะนะสาวิตรีต้องดูด้วยว่าศาลน่าจะเข้าใจไหมว่าอีสำลีหมายถึงสาวิตรีจริงๆนะ เราเอาอะไรมายืนยันได้ว่าเราคืออีสำลีที่เขากล่าวถึง สาวิตรีก็ต้องเตรียมเหมือนกัน อีสำลีที่ลูกมันตายบนภูเหล็กไฟกูแน่นอน อีสำลีที่มันอยู่บ้านกกอกกูนี่แหละ อีสำลีที่ลูกมันตายที่เป็นคดีดังอีสำลี3 ขวบตาย มันไม่มีอีสำลีไหนหรอกมันอีสำลีนี่แหละ การพิสูจน์ว่าอีสำลีคือเราอีดำแจ๊ะคือเราอีกุลาคือเรา กี่คลิปกี่ไลฟ์ที่พวกคุณทำมาที่เอ่ยถึงอีสำลีอีดำอีดำแจ๊ะอีนายแม่อีอะไรต่างๆสาวิตรีสามารถ ทำให้ศาลเห็นได้ค่ะว่าทุกอีที่พวกคุณพูดมามันคือสาวิตรีวงศรีชาคนนี้ อย่าคิดว่าไปเรียกว่าอีสำลีแล้วสาวิตรีจะพิสูจน์ไม่ได้นะคะนะ ดูคดีน้องชมพู่เป็นหลัก มีใครเป็นประจักษ์พยานไหม แล้วศาลตัดสินว่ายังไงคะ การสืบพยานมีความหมายมาก สำคัญมากการสืบพยานในชั้นศาลนะ อย่าทำเป็นเล่นนะคะอย่าทำเป็นเล่นถ้าเราจะจริงจังสาวิตรีสามารถพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าอีสำลีหมายถึงข้าพเจ้าค่ะ อีสำลีที่เขาพูดถึง มีลูกสาวอายุ3 ขวบที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ คุณก็ต้องตอบให้ได้ว่าภูเหล็กไฟที่คุณพูดถึงมันคือที่ไหนอีสำลีที่คุณพูดถึงมันคืออีคนไหน นะ รับรองว่าทุกไลฟ์ของคุณ จะได้เป็นไม่รู้กี่กรรม เดี๋ยวไปเป็นพยานให้น่ารักมาก <laughs> ขอบคุณค่ะมาดาม นะ สาวิตรีสามารถ ที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าฉันเองคืออีสำลีที่เขาพูดถึงค่ะ อีสำลีตอนที่ลูกมึงตายอยู่ที่ภูเหล็กไฟมันมีใครอยู่เคียงข้างมึงบ้างอีใจดำอีตอแหล อ้าวตอแหลไปแล้วหนึ่งนะ อีสำลีที่ลูกมันตายอยู่ภูเหล็กไฟหนูเองค่ะ ลูกหนูตายอยู่บนภูเหล็กไฟค่ะนี่ไงข่าวออกเต็มเลยเนี่ยหนูเองค่ะหนูคือสาวิตรีวงศรีชาที่มีลูกตายที่ภูเหล็กไฟ แล้วอัยการก็จะซักคุณนะคะ อัยการก็จะซักคุณนะคะ ภูเหล็กไฟที่คุณพูดถึงอยู่ที่ไหน อีสำลีที่คุณพูดถึงเป็นใคร อีสำลีที่มีลูก3 ขวบที่ตายอยู่ภูเหล็กไฟเป็นที่อื่นได้ไหม คุณต้องตอบคำถามนะ คุณต้องตอบคำถามอัยการให้ได้นะ อย่าเก่งแต่หน้ากล้อง แล้วคุณจะได้ขึ้นศาลตามเจตนาทั้งคู่ ทั้งสามนะ มันมีไอ้คนหนึ่งที่มันอยากขึ้นศาล มันอยากขึ้นศาล มันอยากขึ้นศาล มันจะได้ขึ้นศาล มันจะได้ตอบคำถาม คุณนายเหมียวสวัสดีค่ะ คุณจะได้ขึ้นศาลสมใจนะ ถ้าคุณสู้คดีรับรองว่า คุณจะได้รู้ว่าการสืบพยานในศาลมันเป็นยังไง คุณตอบคำถามให้ได้ล่ะ นะ คุณตอบคำถามให้ได้ คุณปฏิเสธให้ได้นะ ว่าอีสำลีหรืออีดำไม่ใช่สาวิตรีวงศ์ศรีชา คุณปฏิเสธศาลให้ศาลทำให้ศาลเห็นให้ได้นะ ว่าอีสำลีที่คุณพูดถึงอยู่ทุกๆวัน มันไม่ใช่สาวิตรีวงศ์ศรีชา เพราะสาวิตรีก็จะป้อนคำถามให้ อัยการป้อนคำถามให้ทนายเหมือนกันว่า เนี่ยหนูคืออีสำลีเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร สาวิตรีก็จะป้อนข้อมูลให้เหมือนกัน อีสำลีมันคือหนูค่ะ เพราะลูกหนูตายอยู่บนภูเขาไฟจากเทปของเขาจากคลิปของเขานะ สาวิตรีสามารถพิสูจน์ได้ว่าสาวิตรีคืออีสำลี